คุณท่านคะข้าต้มร้อนๆค่ะฉันไม่กินท่านทำไมขนาดนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะฉันอยากกินอะไรที่อร่อยๆเป็นคำสุดท้ายคุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวกรู้ทำมาให้ฉันอยากกินกวางตุ้งต้งมน้ำเหยือผักกวางตุ้งบอกชอยส์ ด็อกชอยส์ไหมคะอ๋อกวางตุ้งเหรอไม่มีหรอกอาดานเออะอ๋ไนะอไม่ใช่หน้ามันหาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอกแล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้าไปตามไดเรึกชั้นนี้กวางตุง้งด็อกชอยส์กวางตุงต้งด๊ามันเฮ้ยกวางตุงต้งด็อกชอยส์กวางตุ้งกวางตุ้งด็อกชอยส์ หน้าดัน,นไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักโขมสายบัวรือว่าตำลึงกำลังงามเลยกินอร่อยด้วยแต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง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  โดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้เอาละลุงจะทำให้จริงนะลุงแต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไรได้ค่ะลุงเอ แล้วลุงขอจมูกด้วยเลยดีกว่า that. สวยแต่เสียงมีสารเคมีท okay. ี่อันตรายปลอดภัยกว่าแค่หัดมากินผักให้ตรงตามฤดูกาลวัดด้นในผักนำโอ้โหหนูนึกไปกดไลค์กด ให้กดไลค์กดแชร์กดซับคร b e กันด้วยนะครับแล้วไ,ไปติดตามช่องฮีรันพัดด้วยนะสัมพาน์นะสำหรับคลิปนี้นะขวังตุงนะขอลายก่อนนะบ๊ายบายวันนี้เอาไลค์สักประมาณ200สองร้อยไลค์แล้กันนะขอสองร้อยไลค์นะรนะ้อยไลคนะ์ก็ได้นะ ลอยเล้าก็ได้ลอยไล์ก็ได้ผมขอคนะับรอยไล์แล้วค่นี้หนะึบบัมปีตายก่อนนะ